เรื่องย่อ วิมานเมขลา เมขลาหรือเม สาวในสังคมไฮโซ ดาราชื่อดัง ได้รับพินัยกรรมเป็นป่าสายน้ำผึ้ง จึงคิดจะไปรับมรดกและนำไปขายทิ้ง เพราะไม่ต้องการอยู่บ้านนอก จึงเดินทางไปทางรถไฟ ระหว่างทางนั้นก็ได้พบกับครูปิม หญิงสาวที่กำลังจะได้รับหน้าที่เป็นครูอาสาที่ป่าสายน้ำผึ้งเช่นกัน ครูปิมสวมใส่ชุดของเมขลา จึงทำให้ทุกคนคิดว่าเมขลาที่ตายประกบกับเมขลาเกิดความจำเสื่อมจากอุบัติเหตุ ผู้จัดการจึงคิดแผนเพื่อที่จะไม่ให้เมขลาขายป่าสายน้ำผึ้งและทำลายธรรมชาติ บอกกับทุกคนว่าเมขลาคือครูปิม และพาเข้ามาอยู่ที่ป่าสายน้ำผึ้ง เมขลาด้วยความที่เป็นคนไม่ทำงานทำการ และด้วยความโกรธแค้นส่วนตัว แต่ก็มีเหตุที่ทำให้ความลับที่ผู้จัดการเก็บไว้แตกลงจนได้ เมื่อสนิเพื่อนสนิทของเมขลาเดินทางมาที่ป่าสายน้ำผึ้งและพบกับเมขลา เพื่อนรักที่คิดว่าตายไปแล้ว สนิเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนเดิมของครูปิม ก่อนที่จะย้ายมารับหน้าที่ครูอาสาที่ป่าสายน้ำผึ้ง สนิประกาศเรื่องนี้ต่อหน้าทุกคน แต่เมขลาก็ยังไม่เชื่อจนกระทั่งไปพบบัตรข้าราชการของครูปิมในลิ้นชักของผู้จัดการ ทำให้เมขลาโกรธผู้จัดการมากและเดินทางกลับกรุงเทพทันที แต่การใช้ชีวิตในป่าสายน้ำผึ้งก็ได้เปลี่ยนความคิดและการใช้ชีวิตของเมขลา เมขลาเลิกทำตัวฟุ่มเฟือยไร้สาระ และหันมาอยู่กับธรรมชาติมากขึ้น ยังความแปลกใจให้กับคนในบ้าน คือคุณน้าและคนใช้ และแจ็คกี้ ว่าที่คู่หมั้นของเมขลา กลับมาเกาะติดเช่นเคย แต่เมขลารู้แล้วว่าแจ็คกี้คบหากับตนเพราะสมบัติมหาศาล ไม่ใช่เพราะความรัก จึงไม่สนใจทางป่าสายน้ำผึ้ง หลังจากเมขลากลับกรุงเทพ ผู้จัดการก็เสียใจมาก ได้แต่กินเหล้าทั้งวัน และหลบไปอยู่ที่เพิงเก่าๆจนกระทั่งล้มป่วย เมขลาเดินทางมาที่ป่าสายน้ำผึ้งอีกครั้ง เพื่อมาจัดการ กับป่าสายน้ำผึ้ง แต่ครั้งนี้มาในฐานะของเมขลาเจ้าของคนใหม่ ดอกปีบได้เข้ามาต่อว่าเมขลาว่าใจร้ายใจดำ เมขลาซึ่งยังมีเยื่อใยกับผู้จัดการ จึงไปหาผู้จัดการ ซึ่งกำลังนอนป่วย แต่ความโกรธผสมกับความน้อยใจทำให้เมขลาไปทะเลาะกับผู้จัดการอย่างรุนแรง เพราะไม่รู้ว่าผู้จัดการป่วยหนัก และนั่นทำให้ผู้จัดการล้มหมดสติไปทันที เมขลาได้ส่งผู้จัดการเข้าโรงพยาบาล และทราบว่าผู้จัดการเป็นมาลาเรีย อาจขึ้นสมองและเสียชีวิตได้ เมขลาจึงลดความโกรธลง และหันมาดูแลผู้จัดการอย่างใกล้ชิด เวลาต่อมา ผู้จัดการอาการดีขึ้น ก็ได้ปรับความเข้าใจกัน หลังจากหาย เมขลาและผู้จัดการก็แต่งงานกัน ท่ามกลางธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพร และเด็กๆลูกศิษย์ที่น่ารักร่วมกันร้องเพลง ให้กับครูที่น่ารักของเด็กๆ เมขลาจึงตัดสินใจ อยู่เป็นครูของเด็กๆ และอยู่กับผู้จัดการที่ป่าสายน้ำผึ้งตลอดไป